เริ่มแล้ว Fi Asia 2025 งานแสดงนวัตกรรมส่วนผสมอาหารและเครื่องดื่มแห่งเอเชีย งานที่ผู้ประกอบการ นักวิจัย และนักพัฒนาอาหารและเครื่องดื่มห้ามพลาด พบกับนวัตกรรมส่วนผสมอาหารและเครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วัตถุดิบจากธรรมชาติเพื่อสุขภาพ เทคโนโลยีและนวัตกรรมจากทั่วทุกมุมโลก ภายในงานคุณจะได้พบกับผู้เข้าร่วมกว่า 70 ประเทศ 750 บริษัทจากทั่วโลก ที่ขนนวัตกรรมส่วนผสมอาหารมาให้คุณถึงที่ เพื่อต่อยอดเครือข่ายธุรกิจของคุณให้ไปได้ไกลกว่าเดิม และมีสัมมนากว่า 60 หัวข้อที่เจาะลึกเทรนด์เทคโนโลยีแนวโน้มตลาดล่าสุดจากผู้เชี่ยวชาญ นักวิชาการ นักธุรกิจหลากหลายวงการ ไฮไลท์ที่ห้ามพลาดในงาน Innovation Tour เข้าร่วมกับผู้เชี่ยวชาญชั้นนำของวงการ NutriMarketing ในการนำทัวร์เจาะลึกหัวข้อตามรอบงานแสดงสินค้าใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมง Innovation Zone สัมผัสนวัตกรรมล่าสุดและทิศทางในอนาคตจากการเปิดตัววัตถุดิบใหม่โดยผู้นำในอุตสาหกรรม Sensory Box Workshop ต่อเนื่อง 3 วันจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความเชี่ยวชาญเชิงปฏิบัติให้แก่ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ อาหาร ประกันคุณภาพ และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ A to C Zone Academic to Commercial พื้นที่จัดแสดงงานวิจัยเชิงนวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ต้นแบบจากมหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษา ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างผลงานวิจัยทางวิชาการกับโอกาสทางการค้า Startup Innovation Challenge ร่วมเฉลิมฉลองให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่กำลังพลิกโฉมและสร้างความเปลี่ยนแปลงให้แก่อุตสาหกรรมอาหาร งานนี้เข้าชมฟรีห้ามพลาดกันนะคะ งานจะจัดตั้งแต่วันที่ 17-19 กันยายนที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ จัดร่วมกับงาน Vita Food Asia ที่ Exhibition Hall 1-4 Level G ค่ะ